กลับมาช่วงนี้ครับแซ่บทอล์คโชว์ฮะวันนี้เราก็มีศิลปินรับเชิญอีกแล้วครับท่าน
ใช่แล้วครับทุกๆท่านฮะ
นะฮะ ผมต้องบอกว่าอีกแล้วครับท่านเพราะว่าหลายคนคุ้นเคยกับเขาดีนะฮะเป็นคนที่ร้องเพลงแหล่ได้ดีทีเดียวนะครับ
เพราะอะไรฮะ ฮะฮะ ฮะ
อ่าจริงๆเป็นคนที่ร้องเพลงแหล่ได้ดีทีเดียวแล้วก็เพลงสร้างชื่อของเขานี่เอ่ยไปคุณต้องรู้จักแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นหมายอไก่นะฮะอีแหววสิ้นหวังอะไรอย่างนี้นะครับ
เหรอ ครับ อืม แต่จะเป็นใครนั้นเนี่ยนะฮะแป๊บเดียวเดี๋ยวได้เจอกันแต่ว่าช่วงนี้ขอบคุณด้วยนะครับในช่วงของแซ่บทอล์คโชว์ครับขอบคุณดูดวงทั้งสิบสองนักกษัตริย์ประจำวันแบบแซ่บๆแม่นๆฮะกับอาจารย์ธนากรสินแสมังกรนะครับสนใจโทรกันไปที่หมายเลขนี้เลยฮะศูนย์
อืม
สอง สาม หก ห้า เก้า แปด เก้า เจ็ดนะครับคุณหงัดฮะโทรวันนี้คุณมีลุ้นนะฮะ
ครับ ลุ้นทองนะฮะมูลค่า
ครับ
สองหมื่น บาทครับ
ไม่ใช่ธรรมดานะครับก็โทรไปกันละกันนะครับเอาล่ะอย่างที่คุณหงัดได้ปูมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะแหมศิลปินของเราที่แหล่ได้เขาเรียกว่าสุดยอด
อ่ะแล้วก็ กับ ฮะ อืมกิ้งก่ากิ้งกือเลยแหละนะ
ใช่แล้วนะครับคุณทศพลทุยไม่ใช่คนละคนกันไหม
อ่ะต้อนรับพี่นุจรีศรีราชาครับสวัสดี
เย้ส
สวัสดีค่ะ
ครับ
วัสดีคร
สวัสดีค่ะ พบักันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีแล้วกันนะคะ
บ ไปกันนะครับ
ขอบคุณครับไป
เพิ่งจะมาไหมโอ้้แหม
โอ
โอ้โห ค่ะ
แหมเป็นเกียรติมากเลยนะครับ
เล่นสักเคลิ้มเลย
ค่ะ
ฮะ
เจ้าของเพลงอีแหววสิ้นหวัง
อีแหววสิ้นหวังไม้หน้าสามตามผัวแล้วก็
ครับ
เออ
หมายอไก่ค่ะ
อืม ไม้หน้าสามตาม
วัวพันหลักเนาะ
หันมาทางผมด้วยนะครับแหมนะ
พูดพูดถึงอีแหววสิ้นหวังก่อนดีกว่า
อ่า
ก่อนที่อ่าเป็นเพลงสร้างชื่อเลยเนาะถือว่าเป็นเพลงสร้างชื่อ
เป็นเพลงสร้างชื่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เกิดทันไหมคะ
พูดเหมือนนานมาก
โอ้
สิบ สิบกว่าปีที่แล้ว
สิบกว่าปีใช่ไหมฮะ
สิบสองปี
เออ สิบ
โอ
ได้เอ้ย้ถึงไหมเออเออประมาณนั้นประมาณ
สอง ปีที่แล้ว น่าจะถึง
เป็น
นั้น
นะคะ
เพลงที่ศิลปินนี่เอาไปประกวดเยอะมากนะ
เออ
ยาว
เพลง
เออเออ
คือ
แหล่
ใช่
มันเป็นเพลงที่อยู่ยาวนานมานะ
อืม
จนถึงปัจจุบันที่ยังทำมาหากินได้อยู่กับเพลงนี้นะคะ
อ๋อ อ่ะหลาย
อืม
อืม
คนอาจจะจำไม่ได้หรือว่ายังไงนะครับเพราะมันนานเกินนะครับ
ครับ
ขอสักท่อนหน่อยนะฮะ
สักท่อนหนึ่งนะคะ
ฮะ อ้อยเหรอครับ
ครับ เพลงนี่แหละครับ
โอ้ครับผม
ช่วยเอามาท่อนให้หน่อยได้ไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอเค เอาก่อนจะฟังท่อนแรกก็ฟังท่อนสุดท้ายเลยแล้วกันเนาะ
ขอบคุณมาก
ดี
โอ
ครับ
มากนะครับแล้วก็ย้อน
เคจัด
ไปตั้งคณะสอง
กลับไป
ไปค่ะ
คนด้วยกันนะ
เขาก็ไล่กันไปแล้วครับ
โอ้
ไม่ คือแบบว่าเชิญเชิญนุจรีมามันก็ต้องแบบว่าหลายๆคนจะรู้มันมันก็ต้องแบบฮือ
ครับ
อ่าดุกหนาน
ฮากันหน่อยอ่ะหนุกหนานนะหนุกหนานนะเข้าใจปะเมื่อกี้อะไรนะ
นี่ เราครับผม
โอเคค่ะ
ดีมากเลยฮะจำชื่อเพลงตัวเองไม่ได้นะ
เล่นเองลืมเองด้วย
อีแหววสิ้นหวังค่ะ
บอกแล้วครับมันนานเลย
ครับ
เออ เออ เห็นรถเก๋งรถกระบะเกะกะตา หน้า บ้านเพื่อนนั่นนา เข้ามาท ไม อยากจะรู้จริงๆดิ่งขึ้นไป เจอเพื่อนเราแฟนเราพร้อมผู้ใหญ่ ใจหาย
โอ้โห
อื
ขอบคุณค่ะ
ขนาดดนตรียังไม่ขึ้นนะ
ม
อันอันอันนี้เป็นแค่ขับเสภานะคะ
ขนลุกเลยฮะ
ครับเซฟา
แต่อย่าถามว่าเสภามีกี่เกียร์นะคะอย่าถาม
นะครับ แหม
<laughs> มีดักไว้ด้วยนะ
ถึงถึงขั้นดักคอเลยทีเดียวเชียว
แล้วมันก็จะมีเป็นแหล่ขึ้นแหละถูกหักหลังเสีย
เออ อืม
อืม
แล้วอีแววเว้
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเอ
ยอะไรประมาณนั้นน
อ
อื
ะค่ะ
ม
โอ้
มิน่าล่ะน้องๆหลายๆคนเนี่ยนะฮะถึงเอาเพลงนี้ไปประกวดประขานกัน
อืมประกวด
ค่ะ
เนื่องจากว่าได้โชว์พลังได้โชว์เนื้อเสียงจ้าจ้า
เออคุณคะคุณชื่ออะไรนะคะ
เอเอเลี่ยนฮะ
อะไรนะคะ
เอเลี่ยนฮะ
เอเลี่ยนนะคะพี่เอ่อนุจรีว่าคุณหล่อมากเลยนะคะ
ครับ ครับ
โอ้โห
ไอ้ไอ้ประกวดเนี่ยไอ้ประกวดเนี่ยนุจรีรู้จักไอ้แต่ไอ้ประขันนี่มันเป็นยังไง
มี
มันเป็นคำต่อเนื่องกัน
อ๋อโอเค
มันเป็นญาติกันเนี่ย
เออ บ้านคุณไม่ใช้กันอย่างนี้เหรอ
โอ้
เออแถวบ้านของผมเขาเวลาเขาจะประกวดประขานกันเนี่ยรู้คุณรู้ไหมครับการประกวดในครั้งแรกมาจากอะไร
จากอะไรคะ
อย่างแรก
มาจากการประกวดเสียงนกเสียงไก่นะฮะเขาถึงมากันไงว่าประกวดประขัน
อื ม อ
เอื
ม
อ
เดี๋ยวทำทำไมต้องประกาศ
ถ้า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 ทางจะเป็นคนกรุงเทพนะเนี่ยเนาะ
ครับ
อ่า
ครับผม
นะคะคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพครับ
คนกรุงเทพครับ
ใช่ไหมคะ
จริงๆเลย
ผมเป็นคนทุกที่แหละครับจริงๆแล้วครับ พูดถึงเพลงนี้ได้ยิน
ค่ะ
อืม
เด็กๆ
ค่ะ
แหววสิ้นหวัง
น้องๆเขาเอามาร้องประกวดเยอะอืม
อืม
เป็นแล้วชุดแรกเลยเหรอ
ไม่ค่ะอัลบั้มชุดแรกที่ในชีวิตได้มีโอกาสมาเป็นนักร้อง
อืมอืม
หมาหยอกไก่
เนี่ยนะคะก็คือไม่ใช่ค่ะอัลบั้มร้องแก้ยิ่งยงมาแล้วชุดที่ห้าอันนี้จะ
ไม่ใช่ โอ้
อืมอืม
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตอนนั้นอายุสิบสี่ค่ะ
เดี๋ยว ตตอนนั้นนี่คือยังไม่อยู่กับ
โอ้โห
โฟร์ เอส ใช่ไหม
ไม่ได้อยู่กับ โฟร์ เอส ค่ะอยู่บริษัทอโนไทยโปรโมชั่น
โอ
อ
ที่คุณอาภ
้
ืม
มรอโนไทยที่ปั้นพี่ยิ่งยงอะค่ะ
อ๋อ
อ่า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 
ยิ่งยงก็มาแล้วนะแฟนจ๋าแฟนจ๋าแฟนจ๋า
อ่า ยิ่งยงมาแล้วอ่าแล้วก็สมศรีหนึ่งเก้าเก้าสองนั่นเอง
เออยิ่งยงมาแล้ว เออ เออเออใช่ใช่
โอ้ร้องแก้ตั้งแต่นู่นมาเลยใช่
โอ้
ค่ะ
ไหมฮะ
โหนานมาก
แต่ว่ามันมาเริ่มร้องแก้ตั้งแต่ชุดที่ห้าไอ้หนุ่มมอเตอร์ไซค์พูดให้รู้เรื่องบ้างก็แก้พูดให้เข้าใจบ้างรักหนุ่มมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ๋อ
พ
อืมู
ดให้รู้เรื่องบ้างเธอเธอเอ้ย
อืม แล้วตอนร้องนี่เราเราต้องชี้เหมือนเขาไหม
ใช่ไหม ไม่ชี้เหมือนเขา
ไม่ชี้ใช่ไหม เออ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 
ค่ะ
มาที่เพลงหมาหยอกไก่นี่ก็เป็นเพลงแก้
เออ
เพลงแก้กับพี่ทศพลค่ะ
ไก่กากับพริกไหม อ่า
อืมฮะ
อันนี้คือก้าวมาอยู่ โฟร์เอส
ย้ายค่ายแล้วหลังจาก
แล้วใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ที่อยู่บริษัทแรกอโนไทยโปรโมชั่นแล้ว
อ่า กับ
ครับ
ก็ย้ายมาอยู่กับ M Star Media Music Group เมื่อปีเอ่อสี่
อืม
สี่หนึ่งสี่สอง
อืม
ครับ
นะคะเอ่อโดยคุณแม่ยุวดีบุญครอง แล้วก็
กับ
อืม
คุณพ่อโคสิทธิ์สุวินิจิต
อืม
ก็ได้ตั้งบริษัททำเพลงนะคะก็คือ
ครับ
กับ
อืม
M Star Media Music Group นั่นเองนะคะก็ออกอัลบั้มแรกก็คืออยากดูหัวใจอยากจะดูอยากจะดูหัวใจ
อื ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยากจะดูอยากจะดูข้างใน จะได้
เออ
ไหม
ดูไปแล้วโอ้โหนี่ไง
เอ อ แล้วก็ตาม
เคลิ้มกันแทบถอด
ค่ะ
น่าจะเอาไปเป็นแดนเซอร์นะ
เออนะ
แล้วก็ตามมาติดๆกับอัลบั้ม
ครับ
หกสิบ ปีลูกทุ่งทองไทยที่เขาทำให้กับคุณพ่อชลธีธารทอง
อืม
อื
อ๋อ
แล้วก็มาดังสุดๆกับชุดนี้ค่ะขึ้นป้ายหัวใจ
ม
อืม
ช้ำกับเพลงแรกก็คือเพลงของคุณพี่ยิ่งยงแต่งให้ทองปลอมแล้วก็ถึงจะมาเป็นอีแหววสิ้นหวัง
ครับ อืม
โอ
นี่แหละค่ะ
อ
เท่านั้นยัง
้
ืม
ไม่พอพอบริษัทนี้จบไปไม่ได้ทำต่อก็ย้ายค่ายมาอยู่กับบริษัท
อืมอืม ครับ
โฟร์ เอส Studio จำกัดอัลบั้มแรกก็คือไม้หน้าสามตามผัวคว้าไม้หน้าสามแล้วไปตามผัวออกบ้านแล้วก็หกโมงเช้าแล้วกว่า
อืม
เออ
จะเข้าตีสอง
นี่ไงนี่ไง
เออ
คุณต้องบอกว่า ออกเพลงมาเยอะมากนะ
ฮะฮะฮะ
ค่ะ
เยอะมากเลยเนาะ
ค่ะแล้วก็ถึงมาเป็นหมาหยอกไก่พอ
อ๋อ
อืม
หมาหยอกไก่ปีสี่ห้าก็พารถไปคว่ำไปหงายมาค่ะแล้วก็
อ๋อ
อืม
อ๋อ
หายไปเลยสิบกว่าปี
ไปความมา หายไปสิบกว่าปีนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เออนี่กำลังจะถามถึงที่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 หายไปเหมือนกันนะ
เออว่าหายไปไหนเนี่ย
ค่ะ
หายไปไหนมา
เออ
ก็ไปประสบอุบัติเหตุรถคว่ำมาค่ะ
ได้รับอุบัติเหตุ
ที่ไหนอะ
ได้รับอุบัติเหตุ
ใครส่งมาให้อ่ะ ก็มันได้รับอุบัติเหตุกันมันได้รับจดหมายไหมอ่ะไม่เหมือนใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
กลับบ้านได้ไหมอ่ะ
บอกแล้วใครมาช่วงนี้เนี่ยนะ
คือณตอนนั้นคือแบบว่า
อ๋อ
ช่วงกำลังดังอะเนอะคนเราเนอะ
อืมอืมอืม
อืมอืม
พอแบบถึงจุดจุดหนึ่งแล้วแบบ
กับ
เอ่อวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ห้าธันวาคมปีสี่ห้า
โอ้ ครับ
แล้ววันนั้นเนี่ยนักร้องเนี่ยเขาก็จะมีเวทีขึ้นหลายเวทีนุจรีเองก็สี่ที่ด้วย
กับ
วิ่งงานใช่ไหม
กัน
โอ้โห
และที่สุดท้ายก็เลิกประมาณตีสองแล้ววัน
อืม
ขับเองเหรอฮะ
รุ่งขึ้นเนี่ยค่ะขับเอง
โอ้โห
โอ้โห
วันวันรุ่งขึ้นก็คือวันที่หกธันวาคมจะต้องไปเล่นคอนเสิร์ตลูกทุ่งเวทีไทยที่จังหวัดลำปาง
อืม กับ
ก็ออกตั้งแต่กลางคืนกลางคืนวันที่ห้าก็ออกจากกรุงเทพประมาณตีสามกว่าๆไปถึง
ครับ อืม สี่งานนะเสร็จสี่งานแล้วออกนะ
ค่ะ ไปถึงจุดเกิดเหตุเอ่อซ้ายมือเป็นอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีสายสาย
กับ
อ๋อ
เอเชียนะคะ
อ่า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 
อืม
ก็คงจะประมาณว่าขับแซงขวาแต่ทีนี้ก็หลับในไม่รู้เรื่องอีกเลยค่ะอืม
อ่า อ๋อแล้วสายเอเชียตรงนั้นเป็นเกาะกลางถนนที่แบบอืม
ใช่ค่ะซึ่งสมัยนั้นเนี่ยยังยังไม่มีเสาไฟฟ้าให้ความสว่างกับทางไงคะค่ะอืม
เออ
อืม
ก็สลบไปสาม
นะฮะ
อุ้ย
วันสามคืน
แต่
อยากให้ฝากอะไรถึงคนที่ขับรถกลางค่ำกลางคืนหน่อยแล้วกันนะ
เออ คติเตือนใจกันหน่อยสิ
ค่ะก็ฝากไว้นะคะว่าเอ่อผู้ที่ใช้รถใช้ถนนเวลาจะเดินทางไกลเนี่ยรู้สึกง่วง
อืม อืม
อืมอืม
จอดแวะปั๊มก่อนดีกว่าแล้วก็
เข้าปั๊มเนาะ
อืม
ล็อกรถเอ่อเปิดกระจกให้มีอากาศหายใจสักนิดนึงนอนพักสัก
อืม
อืม
แป๊บนึงแล้วค่อยไปดีกว่าค่ะ
เออใช่เพราะว่า
อืมที่สำคัญเมาห้ามขับ
เมาไม่ขับด้วยเออ
ใช่พูดถึงเรื่องของเรื่องของการพักผ่อนเรื่องของความอ่อนเพลียเวลาขับรถเนี่ย
ครับ
เพื่อนผมก็เคยบอกเหมือนกันเวลาแบบเอ่อเทศกาลงานต่างๆรถจะติดนะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเออไม่ต้องรีบมาหรอกเอออย่างผมตอนนั้นไปเชียงใหม่บอกเชียงใหม่ไม่ได้หนีไปไหนหรอกอะไรเงี้ยเออก็จริงของเขานะ
ครับ เออ ก็จริงครับ
ค่อยๆไปเออนะฮะก็เป็นข้อคิดข้อเตือนใจนะ
เออ
เสียเวลาดีกว่าเนาะอืม
ครับว่า ใช่เสียเวลาดีกว่านะครับบางทีก็เสียเงินจ้างคนขับรถก็ดีกว่านะบางทีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อย่าได้ขี้งกนะ
ไม่ใช่
ครับ
เมื่อก่อนเรามีเออตอนดังๆเรามีมีมีคนขับให้แต่ณ
เออ
อ๋ออ๋อ
วันนั้นคือแบบว่าพ่อก็ป่วยพี่สาวก็ป่วยเออมันก็
อ๋อ
คิดด้วยใช่ไหม
เลยแบบว่าชีวิตอะไรมันประดังเบซาเข้ามาในคนคนเดียว
โอ้
อันนั้นอยู่สงขลาปะนังเบซา
หมดเลยอย่างเงี้ย <chuckles> เปรียบเปรียบไง
อ่
อ๋อเปรียบเป
มันเปรียบไงเหมือน
า
รยเหมือนนะ
ประดังเข้ามา
อื
อื
ม
ม
อ่ามาพูดถึงอัลบั้มชุดใหม่บ้าง
เอ๊ะต่อยต่อยพิธีกรแล้วมันจะแบบว่าเสียค่าอะไรยังไงเท่า
<laughs> คุณกำลัง
เสีย
ไหร่นะ
หมายถึง
ห้าร้อยครับ
คุณกำลังหมายถึงคุณจะเล่นงานคุณหงัดใช่ไหมฮะ
คุณนั่นแหละ
นี่ไงล่ะ
อ่าพูดถึงอัลบั้มชุดใหม่บ้างนะครับตอน
ค่ะ
ครับ
นี้ทำกับค่ายอะไรครับ
ตอนนี้ไม่มีค่ายค่ะก็กะจะ
ไม่มีค่าย
อืม
ไปอาศัยแสนสอเพลินจิตเขาอยู่ไม่รู้เขาจะรับหรือเปล่า
ครับผม
เขาน่าจะปิดแล้วนะเขาจริงนะ
ใช่ค่ะ
นานมากแล้วนะฮะ
ค่ะตอนนี้คือเอ่อได้รับความเมตตาจาก
เออ
อืม
ผู้ใหญ่ในวงการลูกทุ่งนะคะไม่
อืม
ครับ
ว่าจะเป็นครูเพลงเอ่อพ่อครูธนัญชัยศรีเหรา
อื
อืม
นะคะหรือแม้ว่าแต่เอ่อเทวดาเพลงของวงการลูก
ม
อ่าชลธีธารทอง
ทุ่งของเรา เอ่อคุณพ่อชลธีธารทองนะคะแล้ว
ครับ
ฮะ
ก็พ่อไม้ไมตรีนิยมแสง
อืม
นะคะแล้วก็เอ่ออาจารย์คัมภีร์แสงทองซึ่ง
อ่า
อืม
แต่งเพลงรักแล้วต้องเศร้าให้นะคะแต่ว่าเป็นเป็นเพลงเก่าที่นำมาทำใหม่
อืม ครับ
ครับ
ส่วนเอ่อเพลงรักแล้วต้องเศร้าอันนี้เพลงเก่าเสียดายผู้ชายไม่ได้ฟังชื่ออัลบั้มเอ่อ
อืม อืม
อืม
ภรรยาต้องมีคนเดียวนะคะ
ทำไมผู้ชายไม่ได้ฟัง
<laughs> มันเป็นมันเป็นแบบ
<laughs>
ข้องใจมากเลย
ว่า
เออเออ
ก็ถามพ่อครูธนัญชัยนะคะซึ่งซึ่งเป็นคนแต่งเพลงเสียดาย
เออ
ครับ
ผู้ชายไม่ได้ฟังถามว่า
ฮะ
ทำไมมันถึงชื่อเพลงนี้พ่อเขาบอกว่าก็พ่อศึกษาเอ่อพ่ออ่านหนังสือเกี่ยวกับผู้หญิงส
อืม
เออเออ
ไปซี่อะไรอย่างเงี้ยว่าผู้หญิงเขาเป็นอะไรอะไรยังไงมัน
อืม
โอ้โหวัยรุ่นนะสมัยซีเลยนะโอ้โอ้
ก็เลยว่า เออแล้วก็แล้วแล้วก็มันก็จะมีหนังสือเรื่องนึงที่เขาบอกว่า
อืมอืมอืม
เสียดายเอ่อก่อนตายไม่ได้อ่านอะไรประมาณ
อ๋อใช่
อ๋อ
นั้น
ใช่
นี่ผมกำลัง
น่ะอ่
ใช่
จะพูดถึงเลยว่าเอ๊ะ
านั่นแหละ
เออ
มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องของหนังสืองานศพหรือเปล่าเนี่ย
เออ
<laughs> นั่นแหละแล้วก็เลยเกิดมาเป็นเพลง
สะดุดหูนะสะดุดนะ
เออเออ
เสียดายผู้ชายไม่ได้ฟังซึ่ง
เออ
ในเพลงก็พูดถึงเกี่ยวกับว่าอยากให้คุณคุณผู้ชายทั้งหลายเนี่ย
อ่า
เข้าใจในความเป็นผู้หญิงนิดนึงเปรียบผู้หญิงเหมือนกาแฟที่อยากจะทานกาแฟให้อร่อยต้องคนให้ทั่วๆอยากจะให้อยากจะให้รถที่เราใช้อยู่นานๆก็ต้อง
นี่ไงเออ อื ม
อืม
วิ่งถนนยางมะตอยมันก็จะเอ
อ่า
อ๋อต้องดูแลยังไงอะไรยังไงอืม
อประมาณนั้นประมาณนั้นค่ะอืม <laughs> ค่ะ
เออเข้าใจเปรียบเปรยนะเปรียบผู้หญิงเป็นรถเหรอ <laughs>
อ่า ออกมาเป็นซิงเกิลเนาะ
ค่ะตอนนี้มีห้าเพลงด้วยกันนะคะ
หรือว่า กับ
แต่ว่ามีมิวสิกวิดีโอด้วยกันสามเพลงแล้วก็คือเสียดายผู้ชายไม่ได้ฟังรักแล้วต้องเศร้าแล้วก็คนไทยไม่เข็นกันซึ่งเข้ากับสถานการณ์บ้านเมืองเราตอนนี้ที่อยากให้
อืม ครับ อืม อ๋อ ช่วงนี้พอดี
อืม
คนไทยเรารักและก็สามัคคีกันค่ะ
อืมนะฮะแต่พูดถึงเนี่ยเสียงอย่างนี้เนี่ยเมื่อก่อนต้องเคยเป็นหมอทำขวัญไหม
ก็ได้ ฮะ
ไม่เมื่อก่อนค่ะณปัจจุบันก็ยังทำอยู่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังทำก็ยังทำอยู่ยังรับอยู่เหมือนกันอืม
ใช่ค่ะก็ไปเรียนกับหลวงพ่อบุญเหลือนะคะซึ่งเป็นผู้สอนที่ทศพลหิมพานต์นะคะที่วัดสุบรรณารามที่จังหวัดนครสวรรค์ก็ไปเรียนเรียนหลวงพ่อบอกให้จดเนื้อแล้วก็ท่องกับหลวงพ่อเรียนแล้วก็ออกงานเลยเรียนแล้วก็ออกงานเลยประมาณนี้ค่ะ
ครับ อ๋อ อืม ครับ อืม
ก็ได้รู้จักตัวตนของคุณนุจรีศรีราชานะฮะ
ใช่ฮะ
ค่ะ
กันพอคร่าวๆนะครับ
ครับแหมจริงๆถ้าพูดคุยกันเนี่ยเรื่องอีกยาวกว่านี้แน่นอนนะฮะ
ยาวแน่นอนนะฮะ
ก็อย่างที่ทราบอะครับอายุอานามก็เท่าไหร่แล้ว
อืม
อ๋อตอนนี้นะคะบอกไม่อายเลยค่ะสามสิบสามปีเต็ม
<laughs> นั่น
โอ้
ค่ะ
ไง
ยเวลา
อ่ะอยากให้ฝากผลงานอัลบั้มชุดใหม่หน่อยครับ
ค่ะก็ต้องฝากอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดนะคะซึ่งยังไม่เต็มอัลบั้มดี
ครับ
อืม
ก็เร็วๆนี้แหละก็คงจะได้ฟังแบบเต็มอัลบั้มแล้วก็รับรองว่าสมกับการรอคอยในรอบ
อืม
อืม
สิบกว่าปีที่หายไปแล้วก็กลับมาแต่ตอนนี้ไม่ได้มีสังกัดไหนนะคะทำเองนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับผู้ใหญ่ในวงการลูกทุ่งทุกๆท่านนะคะที่ยังคงให้ความรักความเมตตากับนุจรี
อืม ครับ
ศรีราชาอยู่พร้อมกับแฟนเพลงทุกๆท่านที่ยังคิดถึงในเสียงของนุจรีอยู่ค่ะฝากอัลบั้มชุดนี้ด้วยเสียดายผู้ชายไม่ได้ฟังค่ะ
อืม ครับ อืมนะครับนะ
วันนี้ทางรายการ แซ่บ ออนทีวี ก็ต้องขอบคุณพี่นุจรี
ครับ
ศรีราชาด้วยครับ
ขอบคุณค่
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ะขอบคุณค่ะ
มากนะครับ ครับเดี๋ยวช่วงนี้ครับเราไปพักกันก่อนสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อนะครับในช่วงต่อไปของรายการของเรา
ครับ
เสียดายนะ เพลงนี้พวกผู้ชายไม่ได้ฟัง แต่พวกเธอก็ฟังหน่อยก็แล้วกันนะ
เออมึงสั่งรอไว้เลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวกูไปแป๊บนึงส่งเมียเสียเวลาชิบเป่งเลยว่ะ
เพลงนี้น่าเสียดายผู้ชายไม่ได้ รับฟัง สิ่งที่ผู้หญิงเขามีเขาเป็นเช่นไรกันบ้าง ผู้ชายงี่เง่าเขาอกเข้าใจไม่ได้สักอย่างบางคนแย่จังบ่อยครั้งเอาแต่ใจตัวผู้หญิง ก็คล้ายกาแฟ จะอ่อนหรือแก่ก็ต้องอดทนคนให้ทั่ว รสชาติกลมกล่อมทั้งหอมทั้งหวานให้มันชัวชัว ต้องกวนกันก่อนจะร้อนหรือเย็นอย่าเห็นแก่ตัวถ้าคนไม่ทั่วกินไม่อร่อย ผู้หญิง ก็คล้ายรถยนต์ จะใช้ให้ทนต้องวิ่งถนนยางมาต่อย ต้องตั้งสติก่อนจะสตาร์ทชาร์จไฟกันหน่อย ละมุนละม่อมทนุถนอมใช้กันค่อยๆขับเร็วขับบ่อยน้ำมันก็เปลืองเครื่องก็พัง เพลงนี้ น่าเสียดายผู้ชายไม่ได้ เปิดฟั ก็เลยไม่รับไม่เรียนไม่รู้อะไรสักอย่าง ผู้หญิงลึกๆรู้สึกนึกคิดเช่นไรกันบ้างผู้ชายได้ฟังสักครั้งเธอคงเข้าใจ
กาแฟเมียชงกับกาแฟเด็กชงอ่ะมึงจะกินกาแฟอะไรวะ
มันอะไปติดเด็กร้านขายกาแฟสด ทำไมฉันจะไม่รู้ จริงเหรอแก
ไม่อยากจะพูดว่ะมาว่ามันเป็นของตาย แต่มันเป็นของตายจริงนะเว้ย
เพลงนี้น่าเสียดายผู้ชายไม่ได้เปิดฟัง ก็เลยไม่รับไม่เรียนไม่รู้อะไรสักอย่าง ผู้หญิงลึกๆรู้สึกนึกคิดเช่นไรกันบ้างผู้ชายได้ฟังสักครั้งเธอคงเข้าใจ ก็เลยไม่รับไม่เรียนไม่รู้อะไรสักอย่าง ผู้หญิงลึกๆรู้สึกนึกคิดเช่นไรกันบ้างผู้ชายได้ฟังสักครั้งเธอคงเข้าใจ